นี่มาความง่วงเหงาหอนนอนถีนมิทะจิตคร้านกายคร้านก็หมายกายขี้เกียจไอ้ตัวง่วงขึ้นมาเนี่ยมันขี้เกียจ เรื่องความง่วงเหงาหอนนอนเกิดขึ้นเรารู้ชัดว่านี่ความง่วงมันเกิดขึ้นแล้ว แต่การความง่วงมันเกิดขึ้นเราก็รู้อยู่แต่ท่านบอกว่าถ้าไม่ง่วงเหงาหานอนเกิดขึ้นเราก็รู้อยู่ ในเมื่อความง่วงเกิดขึ้นแล้วเราหักล้างทำลายไปด้วยอาการอย่างไรเรารู้อาการอย่างนั้น ตอนนี้เราก็ต้องมาใช้อาการหักล้าง พระพุทธเจ้าทรงเคยแนะนำพระโมคคัลลา ในขณะที่ไปเจริญสมณธรรมอยู่ในป่าในเขา ตอนนั้นเกิดความง่วงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จไป แนะนำว่าโมคคัลลานะถ้าความง่วงมันเกิดขึ้น เธอจงลืมตาให้กว้างเอามือขยี้ตาบ้าง แงนดูดาวเสียบ้าง เอาน้ำล้างหน้าเสียบ้าง ลุกขึ้นเดินเสียบ้างมันจะได้คลายความง่วง แต่ว่าการง่วงกับการเพลียต้องระวังให้ดี บางทีตอนกลางวันเรามีงานหนักไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน ร่างกายมันเพลียต้องการพักผ่อนเราอาจจะเข้าใจว่าความง่วงก็ได้ต้องระวังนะครับ ฉะนั้นในเวลาหัวค่ำก็ไม่ควรจะใช้ความพยายามให้มากนัก ควบคุมกำลังใจพอสมควรก็นอนพักผ่อน ตื่นขึ้นตอนดึกจิตใจเราสบายร่างกาย มีกำลังดีหายจากการเพลียก็เร่งรัดปฏิบัติความดี